แพนเค้ก เขมนิจ ประโคมเครื่องเพชรสุดอลังการ เดินแฟชั่นโชว์ มูลค่าแพงตาแตก เชื่อว่าหลายคนคงจะรู้จักเธอเป็นอย่างดีสำหรับนางเอกสาวคนสวย คุณแพนเค้ก เขมนิจ จามิกร แจ้งเกิดจากการเข้าประกวดและได้รับตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ในปี สองพันสี่ แล้วก็ได้รับตำแหน่งสุดยอดนางแบบ จากเวที Model of the World สองพันสี่ ที่ประเทศจีน ส่วนผลงานละครที่แจ้งเกิดของคุณแพนเค้กก็คือเรื่องพลิกดินสู่ดาว ที่ได้เล่นประกบคู่กับคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์โดยโด่งดังเป็นพลุแตกและหลายคนก็รู้จักเธอจากละครเรื่องนี้ และล่าสุดเจ้าตัวได้ไปร่วมงานเดินแบบแฟชั่นโชว์เด็ก Bangkok Kids International Fashion Week สองพันยี่สิบสอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ ห้องคริสตัลแกรนด์บอลลูม ถนนเลียบด่วนรามอินทราและงานนี้เธอก็ไม่ได้มาเดินเฉิดฉายเพียงคนเดียว แต่ได้ควงแขนน้องอลิสสิริรัตนา บุรณสำริดพร้อมนำทัพนางแบบร่วมเดินแบบในงานแฟชั่นโชว์ดังกล่าวด้วย และสำหรับแฟชั่นโชว์นี้สาวแพนเค้กก็ได้รับเลือกให้สวมเครื่องเพชรมูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านบาท ของแบรนด์ Deluxe Diamond Thailand ซึ่งในปีนี้เครื่องเพชรที่มาโชว์ในงาน มาในคอนเซปต์ที่หรูหราอลังการ โดยผู้บริหารคนเก่งอย่างคุณเจมส์วิสุทธิพงศ์บุรณสำริด ซี อี โอ Deluxe Diamond Thailand นั่นเองละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ จากทางทีมงานค่ะ